調停者とは
มาอย่างเท่
トラブルの処理人だ。金を払い、酒をおごって顔を立てる。たまに矢玉も必要だ。トラブルが解決できるならそれでいいだろう。違うか？
เท่โคตร จึงจึงจึง
まずは話し合わないか？
โคตรคาวบอย
はは、もう調べはついてる。最近の宝石強盗事件はこいつらの仕業だ。テペトル竜の本能ってやつだろ。それでいくつかの派閥が互いを疑ってる。まったく。
いや、最近奪われた宝石は香料と一緒に運ばれてた。この子たちからその匂いはない。だがお前たちからは
เยอะ
濡れ衣を着せる匂いがプンプンする。
เกลียดมันโตโต้ เอาว่าจังได้ ถ้าเป็นนายคาวบอยนี่คือแบบ ชักปืนนะพูดแข่งกันชักปืนกันแข่งเร็วกว่า โว้
空の上に隠れる場所はないぞ。
โอ้โหอย่างเท่ ชาร์จแบตเต็มโอ้โหมาแล้วอุ้ม โอ้โหโคตรอยากได้ <laughs> โอ้เท่ไม่พอบินได้ด้วย กระสุนนัดนี้ให้เธอเฉพาะเลย ยิงไว้ อือ โอ้ เอาอย่างเรื่อง แชสก้าครับ
トラブル解決。ふん。今回はトラブルの大元を解決できたな。
แม่แม่แม่เอาแล้วฮะ อืมโอ้ยไพมอนอย่าเพิ่งพูดแม่งเลย โอเคเอาแล้วฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับแฮงอะไรกันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กับการเปิด gacha แชสก้านั่นเองนะครับผมเอา หน้านี้สิเออกับการเปิดแชสก้านะครับซึ่ง โอ้เมื่อกี้เราดู trailer ไปเรียบร้อยแล้วคือโหสุดว้าวมากนะวันนี้เราจะมาเปิดกันในประมาณหกสิบ roll ได้นะครับหกสิบ roll เนาะเพราะงั้นเนี่ยตู้หน้ายังไม่รู้ว่าตัวอะไรจะมาครับแต่ว่าเดาๆกันนะครับก็น่าจะเทพไฟ นะอืมไม่ก็ เดอะกัปตันเดอะกัปตันจะมาไหมเอออันนี้ ไม่รู้นะเออแต่ว่าในที่เอ่ออะไรวะ LINE Official มันขึ้นมาเนี่ยก็คือมีเดอะกัปตันโผล่มามาช่วยงานด้วยไม่รู้ว่าจะมีเป็นตัวกดให้เราไหมคือเท่มากเดอะกัปตันเนี่ยเออนะก็ หวังว่าจะมานะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาตู้หน้าเอ้ย patch หน้าหรือว่า patch ต่อไปเนาะเออซึ่ง patch หน้าเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรมานะครับแต่แต่ก็มีคนหลายคนคาดเดาไว้นะครับว่าน่าจะเป็นเทพไฟเพราะว่าตอนเทพองค์อื่นก็มาประมาณ จุดสามกันประมาณนี้เนาะเอออย่างเทพเทพน้ำเนี่ยก็มาประมาณนั้นเหมือนกันนั่นเองนะครับ เนาะโอเคงั้นก็ ไม่ให้เป็นการเสียเวลากันมาทำเนียบเราเหมือนเดิมนะครับสิบโลแรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเราไป ช่องเก็บของไม่พอ โอ้ย โอ้ย โอเคน่าจะพอแล้วมั้งเออร้อยกว่าชิ้นได้โอเคงั้นก็เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่สิบโลแรกไป เฮ้ย พี่ผมก็นึกว่าม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้อันนี้มันสิบโลจริงไม่ตลกแล้วจะหลุดหรือไม่ ต้องมาลุ้นอันนี้อีก แม่งเอ้ย อุตส่าห์สิบแล้ว อ่า อุตส่าห์สิบโล เนี่ยมันสิบโลจริง โอ้โหเอาไปโลที่ยี่สิบครับ มันออกมันออกอันนี้จริง โอเคยังไม่ออกนะโอ้โอโดกรอนใช่ไหมชื่อชื่อโอโดรอนปะ โอโลรอนโอเคโอ ผมจะไปโอโดการอน <laughs> บอลทันละเออกู โอเคโลที่สามสิบครับ โอ้สิบโลออกจริงของจริง เออ แต่มันออกตัวนู้นนะดิ เออมันออกหลุดอะ โอ้โอออกทั้งทีออกหลุดอีกโอเคโลที่สี่สิบครับไม่มาเลยเว้ยคือ ถ้าดวงเรามันสมพงษ์มันมันก็มากันครับอืม โอเค ยังไม่มาเลย ได้อีกห้าโล เอาไปโลที่หก เอ้ยโลที่เท่าไหร่นะ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบโล ไม่มาเว้ย เออ โอ้เมื่อกี้แม่งหลุด หลุดแล้วจบเลย แล้วมันนับด้วยนะ มาตัวที่สิบอะมาตัวที่สิบเอ็ดได้มั้ง เออ น่าจะสิบเอ็ด ตัวที่สิบเอ็ด เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะ อ่าซอพิตี้มันก็จะนับห้าสิบเอ้ย นับห้าสิบหรือสี่สิบ สี่สิบสิ เออ สี่สิบ เนาะ ก็กลายเป็นว่าเราต้องเปิดอีกประมาณสามสิบ roll เพื่อจะได้ตัวมา ประมาณนั้นแล้วกัน โอเค roll สุดท้ายครับสิบ roll สุดท้ายแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ไป ลุย เฮ้ย ไม่มา มึงโอซาสิบ roll แต่มึงก็ไม่คิดจะออกให้กู อีเวน โอ้โห อุตส่าห์สิบ roll อ่ะ เออ แต่ว่ามัน มันสองตู้แล้วปะอ่า มันไม่หลุด rate มาสองตู้ เพราะงั้นก็มีโอกาสที่ตู้ที่สามจะหลุดอยู่แล้ว อ๋อ ผมเปิดไปสามตู้นี่หว่า ผมมีเปิดเปิดคาซึฮะ แล้วก็ อ่า ตอนนั้นเปิดอะไรอีกวะ ตอนนั้นผมเก็บเพชรไปเยอะมากครับ ตอนมูลานี่ เออ มูลานี่ คาซึฮะ แล้วก็เซโรนินสามตัว เออ ไม่หลุด เออ มันก็ มันก็ไม่แปลกที่จะที่ที่จะไม่หลุด เอ้ย ที่จะหลุดอันเนี้ย โอเค มี เรามีถาวรให้เปิดไหมอ่ะ ถาวร อ่ะ เปิดย้อมใจหน่อย ถาวร อืม โอเค ไม่มีอะไรได้ ไม่ได้อะไรด้วย ไม่มีอะไรได้แล้วก็ไม่ได้อะไร ก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมไปเล่นในพวก อ่า กิจกรรมอะไรที่มันมาแล้วกันเนาะ เออ แต่ว่ามันไม่ใช่มันนี้ดิ เออ นี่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  Abyss Abyss เออ มี Abyss ด้วย เดี๋ยวผมไปเล่น Abyss ให้มันได้ ได้มันดีวะ อ่า แล้วก็มี quest อ่า เดี๋ยว quest อะไร เดี๋ยวผมเอาไปเล่นแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูตัวก่อนนะครับว่าทำไมตัวนี้มันถึงน่าน่าเล่นมากนะครับ คือแชสกาเนี่ยเป็นตัวที่ผมก็แบบเป็นตัวหนึ่งนะที่ผมคิดว่า เอ้ย จะเปิดดีไหมนะครับ เพราะว่าถ้าแบบเผื่อเทพไฟมาเราก็ไม่มีไม่เก็บไม่ทันแล้วนะ เออ ตอนนี้ดิฟมันก็ยังไม่ออกด้วยนะครับ ผมกะว่าจะรอดิฟออกก่อนแล้วก็จะดูว่า เอ้ย มันจะยังไงอะไรยังไงนะ เนี่ยวันนี้เป็นอย่างนี้เหรอสิบ roll แรกอ่ะ มันจะหลุด rate อ่ะสิบ roll แรก โอเค ก็เวลากด E ใช่ไหมโอ้โห กด E ยกปืนขึ้น โอ้โหแล้วเท่อยู่นะ ปืนกลางอากาศ โอเค แล้วก็ออก เดี๋ยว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 ลองใหม่ เดี๋ยวลองใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวไปลองนี้เลยกัน โอ้โห ขี่ปืนเลยนะ เอ่อ control control โอเค โห แล้วขี่ยาวๆ ขี่ยาวๆ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เนี่ยมันมันมีพุ่งได้ด้วย โอเค ขี่ยาวๆครับ อืม ขี่ยาวๆ ขี่ยาวๆ เร่งเร่งเร่งเต็ม speed โอ้โห โหถ้ามันได้ยาวๆบนฟ้าอย่างนี้โกเหมือนกันนะ เออเดินทางสะดวกปลอดภัยหายห่วง แม่นัดลานี่มัน เน้นในนี่มากเลยเน้นเคลื่อนที่มาก โอ้โหโอ้โห โอ้โหบินบินได้ขนาดนี้ ฟึบอ่ะมา อืมจะสู้อ่ะ ยิงโล่ไปก่อนเปิดนี่ โอเค แล้วก็ฟึบ คลิกซ้าย เล็ง โอเคอือหือ เล็ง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 ยิงไปเล็ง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 แล้วก็ยิงไปอืม มาตัวไหนมาอีก อืมยิงยิง ยิงไปยิงไปเอ้าอันติ หูยิงโอ้โหใส่นัดอย่างเยอะ ไม่ใช่ใส่นัดไม่ไม่ใช่ใส่เออมันจะเรียกอะไรใส่นัดใส่นัดตัวนี้โอ้โห โอเคเล็ง ยิง เล็ง แล้วก็ยิงโอ้โหโอ้โห อ๋อตัวไหนมาอีกอะ ต้องยิงกันหน่อยเออ ฮึบ โอเค ยิงโล่ไปครับ บินขึ้นมาเล็งตึ๊บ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 ยิง โอ้โหแรงอ่ะ เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยโอ้ยลอยอากาศได้เหรอต่อไปกูไม่ต้องกลัวมึงแล้วกูก็ลอยได้ เออ โอเค ประมาณนี้นะครับโอ้โหสุดอย่างยอด นะ เออ ถือว่าทำถึงนะสำหรับเชสกาก็เป็นไงบ้างครับ ก็สำหรับ part นี้ก็น่าจะ อิ่มหนำสำราญนะสำหรับเชสกาเออถึงจังไม่ได้ตัวแต่ว่าก็ได้สิบ roll แรกมานะสิบ roll ตัวต่อไปเราห้ามหลุดนะเออ ก็กลายเป็นว่าการันตีว่าห้ามหลุดอะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็ขอตัวลาใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับผมวันนี้ไปละแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดี bye bye ครับ bye bye สู้เข้ามาสู้เข้ามา
Set me free. Come and set me free.